นี่ก็ไม่เข้าใจว่ามันจะดราม่าอะไรนักหนากับเพจเสี่ย Truffle ไอเราก็ทำคลิปเติมแมวอย่างมีความสุขให้มันดูน่ารักน่ารัก แต่ก็มีคอมเมนต์ปัญญาอ่อนใจความประมาณว่าคนเลี้ยงแมวเกือบทุกคนอยากได้ลูกแมวตัวเล็กๆแต่ช่องเนี้ยต้องให้รอถึง
ใจ
4 เดือนไม่แปลกใจที่ดังแต่หาบ้านไม่ได้ เอาจริงใครอยากจะเลี้ยงแมวยังไงก็เรื่องของคุณครับป้าไม่ได้สนใจเลยสักนิดแต่ถ้าคุณจะเลี้ยงแมวตระกูลเห็ดเสี่ย Truffle มันต้องมีมาตรฐานครับถ้าคุณเป็นนักศึกษาพนักงานประจำโสดอยู่คอนโดคนเดียวเช้าออกไปทำงานเย็นกลับมามีเวลาให้น้องแค่แป๊บเดียวแล้วก็นอนตื่นเช้าก็ออกไปทำงานอีกแบบนี้ป้าไม่ให้อยู่ด้วยครับมีแมวไว้คลายเหงาแต่สุดท้ายแมวก็เหงาเพราะต้องอยู่ห้องคนเดียวแบบนี้มันก็ไม่ได้ปะ
เอ้ยแล้วใครมันจะมีเวลาให้แมว24 ชั่วโมงวะไม่ต้องทำงานทำการกันพอดี
ดูอย่างคุณโซเฟียถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีเวลาว่างแต่ก็มีคนคอยดูแลไอ้วัวกับฟีบี้เป็นอย่างดีนักเก็ตกับโยดาที่อยู่บ้านหลังใหญ่คุณแม่เขาก็ต้องไปรับส่งลูกครับแต่เขามีคุณตาคุณยายคอยดูแลอยู่ตลอดหลินจือก็ไปอยู่บ้านมือกองอันดับหนึ่งอย่างน้องล็อกกี้ส่วนแซลมอนก็ไปเป็นเจ้าของโรงงานมอเตอร์ส่วนแม่ปัวก็เป็นเจ้าของร้านแว่นที่ศรีราชาการจะเลี้ยงแมวบ้านนี้ได้คุณต้องมีถึง4อย่างครับนั่นก็คือความรักความเข้าใจเวลาและเงินคุณรักมากเลยแต่คุณไม่มีเวลาพาแมวไปหาหมอมันก็ไม่ได้คุณเข้าใจดีว่าแมวต้องกินอาหารดีๆแต่คุณไม่มีเงินซื้อก็ไม่ได้ครับผมไม่ได้เหยียดพนักงานประจำหรือคนหาเช้ากินค่ำแต่อย่างใดแต่ผมอยากให้หลานของผมนั้นได้บ้านที่ดีที่สุดใครที่อยากเลี้ยงแกงเห็ดวัวแต่ก็ขาดคุณสมบัติก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับมาเลี้ยงออนไลน์ไปด้วยกัน
ดี เตอร์